รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นายสมมาตร กมลวิบูลย์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรี นครนายก ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 209 หมู่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 37 คน ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 787 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนา และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยนำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน นิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนา นำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา ภายในและภายนอกสถานศึกษา การรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา โดยแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีการประชุม วางแผน เพื่อจัดทำงานต่างๆ เช่น หลักสูตรสถานศึกษา การนิเทศภายในและภายนอก 2. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำบัญชี รายรับ รายจ่ายเงิน และพัสดุ ให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้อง ตามระเบียบ รายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคลและกิจการนักเรียน มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% 4. ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอน ให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา คือ นวัตกรรม WTK Model ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ริเริ่ม พัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือ ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สามารถติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานได้อย่างรวดเร็ว ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เข้ารับการอบรม และพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ ทางเพจโรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคม เว็บไซต์โรงเรียน ข่าวประชาสัมพันธ์ Facebook LINE Application ความสำเร็จของโรงเรียน ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน ทักษะวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก จังหวัดราชบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขัน คัดลายมือสื่อภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขัน ต่อคำศัพท์ภาษาไทย คำคมเดิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันซูโดกุ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขัน การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขัน การประกวดแปรรูปอาหาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6